พี่น้องต่างแม่ตระกูล ‘เจริญปุระ ทายาททั้ง 7 รุจน์ รณภพ หลังอยู่กินกับ 2 ภรรยา คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมานานจากรุ่นสู่รุ่นสำหรับตระกูล ‘เจริญปุระ โดยในอดีตนั้น รุจน์ รณภพ เป็นอีกหนึ่งอดีตดารานักแสดงอาวุโสและผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดัง โดยทางด้านชีวิตครอบครัวนั้น รุจน์ รณภพ อยู่กินกับภรรยา2 คน โดยภรรยาคนแรกคือ ‘วินีย์ สนธิกุล’ จนมีลูกสาวด้วยกัน 4 คน คือ ‘กุ้ง วิภาวี เจริญปุระ, แมว เวณิก เจริญปุระ, ปูพลอย เจริญปุระ และ ใหม่ เจริญปุระ แต่ภายหลังทั้งสองได้แยกทางจากกัน รุจน์ รณภพ จึงมาครองรักกับภรรยาคนที่2 คือ ‘สุภาพร เจริญปุระ’ ที่อ่อนวัยกว่าถึง 20 ปี และมีลูกด้วยกัน 3 คน คือ ‘ทราย อินทิรา เจริญปุระ, ทอฟฟี่ ภวัต เจริญปุระ และน้ำเผาพรวี เจริญปุระ รวมแล้วนั้น รุจน์ รณภพ มีทายาททั้งหมด 7 คนที่เกิดกับภรรยาทั้งสอง ส่วนทางด้านชีวิตส่วนตัวของรุจน์ รณภพ เกิดเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2474 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ชื่อสกุลจริงสุรินทร์เจริญปุระ ในอดีตเคยเป็นนายสิบโททหารม้ายานเกราะ ก่อนหน้านั้น รุจน์ รณภพ เคยฝันอยากเป็นนายสถานีรถไฟเหมือนคุณพ่อ จึงเข้าเรียนที่โรงเรียนวิศวกรรมรถไฟมักกะสัน เมื่อปีพุทธศักราช 2494 รุ่นที่ 11 แผนกการช่างโยธา แต่มีปัญหาเรียนไม่จบ ทำให้ผิดหวังมาก เลยตะลุยเที่ยวราตรีตามคลับต่างๆ รุจน์ รณภพ เต้นรำเก่ง เคยได้เป็นแชมเปี้ยนลีลาจังหวัดจิกเตอร์บัค จนกระทั่งเบนจามินนักสร้างหนังชื่อดังมาเห็นเข้า จึงชวนให้มาแสดงหนังเรื่อง ร้ายก็รัก เดิมที รุจน์ รณภพ เข้าวงการบันเทิงด้วยการเป็นนักแสดง ด้วยความที่รูปร่างผอมบางจึงได้รับบทพระรองตัวร้ายมากกว่าเป็นพระเอก โดยเป็นนักแสดงยุคเดียวกับมิตรชัยบัญชา อดุลดุลยรัตน์ ภายหลังเกิดไปแอบหลงรักดาราสาวดีกรีนางงาม จึงผันตัวเองมาเป็นผู้กำกับ มีผลงานการกำกับของรุจน์แม้ไม่มากเหมือนผลงานการแสดงทั้งภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ แต่หลายเรื่องต้องบอกเลยว่าดังมาก ผลงานที่สร้างชื่อเสียงชนิดอมตะนิรันดร์กาลอย่างเช่นเรื่อง บ้านทรายทอง ที่ถูกฉายครั้งแรกโดยได้จารุณีสุขสวัสดิ์และพอเจตแก่นเพชรมาเป็นตัวเอกของเรื่อง และคู่กรรม ในปีพุทธศักราช 2531 ที่ได้นางเอกพระเอกแห่งยุค จินตราสุขพัฒน์และวรุษวรธรรม